แฟนคลับร้องกรี๊ดเมื่อก๊อตริชชี่แท็กทีมปาดภาพหวานทริปเที่ยวทะเล ยิ่งนับวันความรักและความหวานของคู่พระเอกหนุ่มก๊อตอิทธิพัทธ์และนางเอกสาวริชชี่อรเนตรก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆทำเอาเหล่าแฟนคลับใจฟูกันไปเป็นแถว ที่เห็นเรือลำนี้แล่นแรงโดยไม่ต้องใช้ไม้พาย ล่าสุดกองทัพอิทธิฤทธิ์แถมร้องกรี๊ดเมื่อจู่ๆทั้งสองคนพร้อมใจกันปล่อยรูปคู่ที่ไปเที่ยวทะเลด้วยกันครั้งก่อนให้ได้เห็นกันสักที โดยก๊อตเป็นฝ่ายเปิดก่อน ลงรูปคู่แฟนสาว ทั้งแบบเห็นหน้าชัดและแบบเงาบนพื้นของทั้งคู่ ต่อมาริชชี่ก็ขอลงภาพคู่กับเขาบ้างถึงแม้จะเห็นแค่เงาและวิวริมทะเล แต่ก็พอจะเดาได้ว่าทริปนี้ต้องหวานแน่ๆ งานนี้กองทัพอิทธิฤทธิ์ก็ตามเข้าไปกระหน่ำกดไลค์แบบรัวๆ พร้อมกับปาดอีโมจิรูปหัวใจให้ความน่ารักของทั้งคู่กันเพียบ แหมทะเลที่ว่าเค็มตอนนี้ก็คงเปลี่ยนเป็นหวานเจี๊ยบ ราวกับมีเรือขนน้ำตาลคว่ำอยู่กลางทะเลแล้วละจ้า ขอขอบคุณภาพก๊อตอิทธิพัทธ์ริชชี่อรเนตรภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ดาราเดลี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ